ทีนี้เรามาดูเรื่องของประเด็นใหญ่ของบ้านเรากันบ้างเรื่องของกรณีที่มีบริษัททั้งหมด4บริษัทเลยในการที่จะผิดนัดนะครับชำระดอกเบี้ยของหนี้หุ้นกู้นะครับซึ่งล่าสุดก็เป็นกรณีของทาง JKN Group นะครับที่ไม่สามารถที่จะจ่ายหนี้คืนจากหุ้นกู้นะครับ600กับ9ล้านบาทซึ่งจริงๆแล้วครบกำหนดไปในวันที่1กันยายนนะครับทีนี้ตั้งแต่ต้นปี66นี้เลยนะครับมีบริษัทจดทะเบียนหลายรายเลยที่เจอปัญหานี้ก็คือขาดแคลนกระแสเงินสดนะครับที่จะเอามาชำระหนี้นะครับดอกเบี้ยหุ้นกู้ก็เลยจำเป็นต้องมีการเจรจาเพื่อที่จะยืดอายุการชำระหนี้ไปทีนี้ถามว่ามีบริษัทอะไรกันบ้างเราลองมาไล่เรียงกันดูนะครับเอาอย่างแรกเลยนะครับก็คือบมจ. Stark จำนวนตอนนั้นนะครับ 9,200 ล้านบาทถัดมาก็คือ All Inspire Development อันนี้ 2,400 ล้านบาทจากนั้นก็จะเป็นชอทวี 416 ล้านบาทแล้วก็นะครับก่อนหน้านี้ก็คือบมจ. Country Group Development 669 ล้านบาทถ้ารวมกับทางด้านของ JKN ก็เป็น 5 บริษัทด้วยกันทีนี้เหตุผลในการผิดนัดชำระหนี้ของแต่ละบริษัทนี้เนี่ยนะครับถูกระบุออกมาด้วยประโยคคำนี้บริษัทขาดสภาพคล่องกระแสเงินสดหมุนเวียนไม่เพียงพอนะครับแต่ว่า สาเหตุก่อนหน้าที่จะบอกว่าขาดแคลนสภาพคล่องกระแสเงินสดหมุนเวียนไม่เพียงพอนี้เนี่ยก็จะมีสาเหตุที่แตกต่างกันไปนะครับทีนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับนักลงทุนในหุ้นกู้เหล่านี้ The Standard Wealth ก็เลยอยากจะประมวลนะครับถอดบทเรียนความผิดพลาดที่บริษัทต่างๆเหล่านี้ดำเนินการจนกระทั่งขาดกระแสเงินสดกระแสเงินสดไม่เพียงพอนะครับแล้วก็นำไปสู่ความเสี่ยงในการที่จะผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้ เอาข้อแรกก่อนเลยลงทุนเกินตัวแปลว่าอะไรครับเราจะเจอค่อนข้างบ่อยเลยอันนี้กรณี JKN เป็นการลงทุนเกินตัวไปดูรายละเอียดของงบการเงินนะครับของปีที่แล้วกับปี65บริษัทมีเงินสดจากการดำเนินการเนี่ยเข้ามาถึง 1,110 ล้านบาทแต่ขณะเดียวกันนี้เนี่ยเงินลงทุนด้านต่างๆเยอะกว่าเงินสดที่มีก็คือ 3,000 ล้านบาทต่อ 1,110 ล้านบาทถามว่าแล้วเงินที่เขาเอาไปทำอะไรก็เป็นการซื้อลิขสิทธิ์รายการเพราะนี่มันก็อุตสาหกรรมเขานะฮะ 2,100 ล้านบาทซื้อลิขสิทธิ์ Miss Universe 550 ล้านบาทลงทุนในหลักทรัพย์ลงทุนในที่ดินอาคารอุปกรณ์อีก100 ล้านบาททีนี้พอเงินที่หามาได้กับเงินที่ใช้จ่ายเพื่อลงทุน mismatch ไม่สอดคล้องกันบริษัทก็ต้องมีการก่อหนี้เพิ่มอย่างเช่นปี65คือปีที่แล้วบริษัทต้องใช้การระดมทุนครับออกหุ้นกู้ 2,000 ล้านบาทอันนี้ยังไม่รวมการกู้จากธนาคารเพิ่มเติมทีนี้การใช้จ่ายที่ดูเหมือนกับว่าเกินกำลังของ JKN นะครับไม่ได้เพิ่งเกิดในปีนี้หรือปีก่อนหน้าแต่จริงๆมีเค้าลางตั้งแต่ปีก่อนนั้นคือปี64ตอนนั้นบริษัทหาเงินมาได้สุทธิ511ล้านบาทแต่ว่าครับเอาไปลงทุนก้อนใหญ่กว่านะครับหามาได้511ล้านเอาไปลงทุน 2,100 ล้านบาทเหมือนกันเลยซื้อลิขสิทธิ์รายการต่างๆ 1,200 ล้านบาทซื้อกิจการลงทุนในบริษัทย่อย983ล้านบาท การลงทุนนี้เนี่ยนะครับมาจากการก่อหนี้ทั้งในส่วนการกู้ธนาคารการขายหุ้นกู้ทำให้หนี้ของ JKN นะครับโดยภาพรวม 3-4 ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวนะครับ จากเดิม 3,100 ล้านบาทไปเป็น 7,300 ล้านบาทนะครับคือทำธุรกิจได้เงินสดมาแต่ลงทุนเกินกว่าเงินที่ตัวเองมีก็เลยเกิดการขาดสภาพคล่อง ทีนี้ไปดูกรณีของออกันบ้างครับเริ่มเห็นสัญญาณในทางลบมาตั้งแต่ปีที่แล้วคือปี 65 บริษัทวางเป้านะครับจะกระโดดไปเป็นท็อป 10 ของผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์จนกระทั่งเร่งซื้อที่ดินนะครับแล้วก็เปิดโครงการจำนวนมากมายเลยแต่ไม่สามารถบริหารสภาพคล่องระหว่างทางให้เพียงพอต่อความต้องการได้เงินสดที่มันขาดไปตรงนี้นำไปสู่โครงการที่ไม่สามารถสร้างได้เสร็จตามแผนการเช่นกรณีโครงการ Impression ที่เอกมัยเปิดตัวปี 62 โครงการนะครับ The Excel Lasan 17 จนมีลูกค้าที่ก็ผ่อนชำระไปก่อนหน้าที่จะสร้างเสร็จแล้วออกมาแสดงความไม่พอใจว่าก่อสร้างล่าช้านะครับ <coughs> ที่ดินบางที่ที่ซื้อมาแล้วเนี่ยกลายเป็นไม่สามารถพัฒนาโครงการได้เพราะไม่ผ่าน EIA แบบนี้เป็นต้น อันนี้2กรณีไปแล้วไปดูกรณีของ Stark อันนี้เกิดมาจากการทุจริตภายในแหละครับทีนี้เราก็เรียนรู้กันมาเยอะพอสมควรเรื่องการตกแต่งบัญชีไม่เป็นไปตามความเป็นจริงนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทุจริตละไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหารสภาพคล่องเพื่อเอาไปลงทุนแล้วนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตกแต่งบัญชีตัวเลขการเงินที่เราเห็นในงบการเงินเนี่ยนะครับไม่ได้สะท้อนเรื่องราวที่แท้จริงที่มันเกิดขึ้นนะครับมันก็มีบางอย่างนะครับที่ทำให้เราตั้งคำถามว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรผิดปกติเบื้องหลังอยู่บ้างย้อนกลับไปดูผลประกอบการของ Stark นะครับปี 63 และปี 64 แล้วก็ 9 เดือนแรกของปีที่แล้วคือปี 65 นะครับก่อนที่จะมีการแก้ไขตัวเลขทางบัญชีให้ถูกต้องกำไรของ Stark ครับเติบโตแบบก้าวกระโดดแต่ความผิดปกติที่มันชวนให้สงสัยนะครับอย่างหนึ่งก็คือว่าทำไมเงินสดของบริษัทนี้มันติดลบอยู่ตลอดเวลาเลยอย่างเช่นในงบการเงินซึ่งไตรมาสนะครับที่ 3 ของปี 65 คือปีที่แล้ว Stark มีกำไร 2,960 ล้านบาทแต่เงินสดจากการดำเนินการเนี่ยกลับติดลบนะครับ 1,790 ล้านบาทพูดง่ายกำไรกับกระแสเงินสดมันคนละเรื่องกันบอกกำไร 2,960 ล้านบาทแต่กระแสเงินสดติดลบ 1,790 ล้านบาทคำตอบคำถามตรงนี้คือ mismatch ที่เห็นนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นหลังจากเรื่องราวทุจริตของ Stark ถูกตีแผ่มาเรื่อยๆการสร้างยอดขายนะครับลูกหนี้การค้าเทียมการบันทึกมูลค่าสินค้าคงเหลือคือ inventory ไม่ตรงกับความเป็นจริงท้ายที่สุดจากการตรวจสอบเป็นกรณีพิเศษคือ special audit หลังจากเรื่องมันระเบิดมาแล้วนะครับพบว่าในปีที่แล้วแทนที่บริษัทจะมีกำไรอย่างที่กล่าวอ้างในรายงานเอาไว้จริงๆแล้วขาดทุนไปนะครับ 6,650 ล้านบาทขาดทุนสะสม 10,000 กับ 300 ล้านบาทยังมีหนี้สินหมุนเวียนสูงกว่าทรัพย์สินหมุนเวียนอีกทำให้นะครับส่วนของเจ้าของติดลบไป 4,400 ล้านบาทเพราะฉะนั้นที่สุดแล้วการดูเรื่องของกระแสเงินสดอันนี้สำคัญมากๆกำไรขาดทุนอันนี้เรื่องหนึ่งแต่กระแสเงินสดที่มีในมือสำคัญมากๆต่อกรณีเหล่านี้ ต่อมาครับไปดูชอทวีกันบ้างนะครับอันนี้เหมือนกับเป็นกรณีที่ว่ากำไรนั้นไม่พอจ่ายหนี้ความเสี่ยงผิดนัดชำระหนี้สะท้อนผ่านการอ่านผลขาดทุนของบริษัทที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมา 3-4 ปีนะครับจากการขาดทุน 238 ล้านบาทในปี 63 ขยับปรับขึ้นมาเป็นขาดทุน 475 ล้านบาทและ 642 ล้านบาทในปี 64 และ 65 ตามลำดับถ้าลองดูรายละเอียดกระแสเงินสดจากการดำเนินการจะเห็นนะครับว่ายังไม่เพียงพอที่จะครอบคลุมดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายหนี้คืนปีละ 200 ล้านบาททำให้บริษัทต้องพึ่งพิงการกู้ยืมเข้าไปโดยตลอดเลยทีนี้สถานการณ์นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับกับทางด้านของ CDG ล่าสุดบริษัทขอยืดเวลาไถ่ถอนหุ้นกู้ 1 ปีขอแบ่งชำระคืนเป็นต้นเป็นอีกสิ่งที่นักลงทุนต้องติดตามนะครับว่าจะเร่งสร้างกระแสเงินสดเข้าไปได้เพียงพอหรือเปล่า ทีนี้ไปดูเรื่องของนะครับการเจาะลึกงบการเงินกันบ้างนะครับคุณอริยาติรณประกิจอันนี้ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยก็คือไทย BMA นะครับทางด้านของคุณอริยาบอกว่ามุมผู้ลงทุนเนี่ยคงไม่สามารถดูงบการเงินแค่ผิวเผินอีกต่อไปแล้วไม่สามารถดูแค่ตัวเลขกำไรหรือขาดทุนแต่ต้องดูว่าฐานะทางการเงินบริษัทแข็งแกร่งหรือเปล่าดูที่กระแสเงินสดพอกับภาระดอกเบี้ยหรือไม่บางบริษัทพึ่งพิงการออกหุ้นกู้ชุดใหม่ไปแทนหุ้นชำระหนี้รุ่นเก่าก็คือ roll over หมุนไปเรื่อยๆครับอาจมีปัญหาได้เมื่อมีการติดขัดคือมันหมุนไม่ทันแล้วเนี่ยนะฮะคุณอริยายังบอกว่าการผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้หลายบริษัทส่งผลให้ประเภทนะครับหุ้นกู้ประเภท High Yield Bond นะครับบางส่วนไม่สามารถขายหมดได้ตามต้องการบางบริษัทอาจต้องเอาสินทรัพย์บางส่วนไปวางค้ำประกันเอาไว้จากเดิมที่หุ้นกู้เกือบทั้งหมดในตลาดเลยไม่จำเป็นต้องมีสินทรัพย์ค้ำประกัน ในขณะที่นักลงทุนโดยเฉพาะนะครับกลุ่มผู้ลงทุนรายใหญ่คือ High Net Worth บางส่วนเริ่มต้นชะลอการลงทุนครับเพราะก็ได้รับความเสียหายหรือว่าเปลี่ยนไปลงทุนหุ้นกู้นะครับที่อาจจะมีเรตติ้งที่สูงกว่าแน่นอนยิวก็ต่ำกว่านะครับ คุณอารยาบอกว่าก่อนหน้านี้คนที่ลงทุนในหุ้นกู้ที่เป็น High Yield Bond นะครับซึ่งก็จะมีอัตราผลตอบแทนดีกว่าแต่ก็เสี่ยงเยอะกว่านะครับเกือบ 100% คือกลุ่ม High Net Worth ที่ทำให้ผู้ออกหุ้นกู้พวกนี้เนี่ยณเวลานี้พอเกิดสถานการณ์ปั๊บขายหุ้นกู้เนี่ยเหล่านี้ได้ยากขึ้นนะครับกลับกันหุ้นที่เรตติ้งสูงแต่ผลตอบแทนอาจจะต่ำกว่านี้เนี่ยกลับมีความต้องการสูงขึ้นเพราะคนต้องการป้องกันความเสี่ยงป้องกัน principal เงินต้นของตัวเองนี่แหละครับในมุมของหน่วยงานครับอาจจะต้องทบทวนความเข้มข้นในการควบคุมกำกับดูแลการออกหุ้นกู้เพราะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับการกู้ยืมเงินในรูปแบบอื่นไปแล้วเนี่ยการออกหุ้นกู้ดูแลผ่อนปรนมากกว่าครับบางบริษัทก็เลือกเข้าไปหาประโยชน์นะครับจากช่องว่างในลักษณะแบบนี้เช่นไม่ต้องมีสินทรัพย์ในการค้ำประกันซึ่งเป็นเทรนด์ที่เริ่มเห็นกันได้ทั่วโลกเลยมีการกำหนดเงื่อนไขทางการเงินเพิ่มเติมขึ้นสำหรับคนที่ออกหุ้นกู้ต้องปฏิบัติตามพูดง่ายการกำกับดูแลต้องเข้มงวดมากขึ้นด้วยทั้งนี้ต้นทุนของการระดมทุนผ่านหุ้นกู้ 5 ปีที่ผ่านมานะครับเพิ่มเฉลี่ยขึ้นประมาณสัก 0.56% แต่สำหรับหุ้นกู้อายุ 10 ปีต้นทุนยังเพิ่มขึ้นน้อยกว่าครับในระดับที่ 0.15% ครับน้องเมย์ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในมุมของนักลงทุนเองด้วยนะคะ ในการเข้าไปลงทุนในหุ้นกู้ รวมไปถึงเป็นบทเรียนของทางบริษัทจดทะเบียนด้วย รวมถึงผู้ที่ออก product ของหุ้นกู้ด้วยเช่นเดียวกัน 3 ปาร์ตี้นะที่ต้องระมัดระวังเรื่องของตลาดนี้พอสมควร เพราะว่าเราก็เห็นจาก 5 บทเรียนนะคะ ที่พี่วิทย์ได้นำเสนอไปด้วยนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ